วันนี้ก็จะมาปลูกแตง ก็ปลูกไปได้หลายร่องแล้วครับ ระหว่างที่กล้วยเรายังไม่เกิดนะครับ เราก็จะปลูกแตงกินไปก่อน อันนี้ก็มันแก้ว หมอปุ้ยให้มา กำลังงาม แต่งัวน้อยก็เข้ามากินบ่อยอยู่ เหลือรอดจากงัวน้อยมาได้ แล้วก็อะไรเนี่ย ถั่วพุ่มเนาะ ที่หมอปุ้ยให้มา มีแต่ของขอทั้งนั้นเลย แตงโมตัวนี้ไม่ได้ปลูกเกิดเอง กำลังงาม หลุมกล้วยที่เราคลุมไว้นะครับ เราก็จะมาปลูกแตงกินก่อน ยังไม่แทงหน่อเลยเนี่ย ระหว่างที่รอกล้วยแล้วก็กินแตงโมไปก่อน กินแตงกวา นี่ก็หน่อกล้วยนะเนี่ย แล้วก็กินฟักทองไปก่อน เอากี่รูดีเนี่ย หนึ่ง จิ้มไปเยอะๆ ครับ แล้วก็มีถุงสรรพสิ่ง อันนี้คือแตงไทยนะครับ ไม่ได้ซื้อเด้อ เม็ดพันธุ์ เก็บเอา อันนี้ก็ฟักทอง เขาบอกว่าฟักทองเมืองเลย ขอมา ก็มีเม็ดพันธุ์แตงโม ก็เหลือๆที่กินแล้ว ก็เก็บไว้ ก็มีเม็ดพันธุ์แตงโมเหมือนกัน แม่บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่ได้แกะเลย ดูสิ ก็ประมาณนี้แหละ ปลูกกินไม่ได้ปลูกขาย เราก็ไม่จำเป็นต้องหรูหราก็ได้ อันนี้ก็ แพงเนาะ เม็ดแพง อันนี้ก็ลูกใหญ่อยู่นะ เขาเอามาจากเมืองเลย เขาไปขอ เม็ดมันพันธุ์มันมา เราก็จะปลูกไปทั่วไปแหละ อันนี้แตง มันจะหมดอายุแล้วแหละ อ๋อ ยังไม่หมดอายุ ยังใช้ได้อยู่ ไปเก็บมาที่อยู่ในบ้าน แตงกวา แตงกวา แตงกวาพันธุ์ธรรมดา เราก็จะเป็นหลุมเดียวนะครับ ปลูกทุกอย่าง แตงกวาไป แตงไทย แตงโม ฟักทองเมืองเลย ย้ายฝั่ง มะแขง แค่นี้แหละ ปลูกกล้วยก็ระหว่างที่ยังไม่ได้กินกล้วยเนาะ แล้วก็กินพวกนี้ไปก่อน แตงกวาแหละได้กินก่อนเพื่อน ก็มี หลุมนี้ เทปุ๋ยไว้แล้ว เม็ดขี้ไก่ ตั้งใจว่าจะปลูก ไอ้ มะละกอ มะละกอกำลังเพาะอยู่ ยังไม่งอกเลย เราก็ ปลูก พืชชนิดอื่นรอมะละกอไปก่อน เราปลูกพืชที่มันไม่แย่งปุ๋ยมะละกอเท่าไหร่ นี่ก็คือ แตงโม แตงไทย แล้วก็แตงกวา ระหว่างรอมะละกอแล้วก็กินพวกนี้ไปก่อน มะละกอก็4 เดือน กว่าจะได้กิน กินพวกนี้ไปก่อนเด้อ